สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสุดร้อนรอบวันนะครับ หม่ำโชว์เมนูใหม่ไม่เคยทำเลยนะครับเล่นเอาเมียอึ้งแฟนคลับได้ฮามีคลิปนะครับ ขึ้นชื่อว่ามีฝีมือเรื่องการทำอาหารนะครับแถม ชอบเข้าครัวทำอาหารให้ภรรยาที่แน่ถึงขนาดเปิดร้านอาหารนะครับโดยเฉพาะอาหาร รสจัดจ้านของภาคอีสานถิ่นเกิดนะครับยิ่งถนัดมาก ขนาดเปิดร้านอาหารโดยเฉพาะอาหารรสจัดจ้านของภาคอีสานถิ่นเกิดยิ่งถนัดมากนะครับ แต่ล่าสุด ตลกดังหม่ำ จ๊กมกตลกร้อยล้านครับลองเปลี่ยนแนวดูบ้างครับโดยมดศรีภรรยาโพสต์อินสตาแกรมเป็นคลิปสามีสุดเลิฟเข้าทำครัว ทำจอและครัวทำจอผักกาดนะครับซึ่งเป็นอาหารเหนือพร้อมแคปชั่นว่าเมนูใหม่ไม่เคยทำเลยนะครับ ไม่รู้ตลกดัง หม่ำวาดลวดลายเชฟ อาหารเหนือท่าไหนนะครับเล่นเอาภรรยาถึงกับอึ้งเลยนะครับ แถมแฟนคลับได้ฮาอีกนะครับ เมียตลกดังยังโพสต์คลิป ความกวนของสามีนะครับพร้อมข้อความว่า ทานมื้อเย็นด้วยกันนะคะกวนดีจริงๆก่อนจะโพสต์ภาพหม่ำในลุค สวยตามด้วยแคปชั่นหนักใจว่าเอาอีกแล้วอยากติดขนตาเอาอีกแล้วเฮ้อ โดยแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ลุคสวยสะพรึงของหม่ำอย่างสนุกสนานครับ